จากการเผชิญหน้าในรูปแบบของสงครามเย็น ภัยก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ และความแตกต่างทางอุดมการณ์ของคนในชาติในอดีตที่ผ่านมาทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในสมัยนั้นได้สั่งการให้กองบัญชาการทหารสูงสุดร่างหลักสูตรวิชาวิทยาการทหารเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2523 เพื่อให้เป็นวิชาเลือกเสรีในมหาวิทยาลัย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความร่วมมือและความเข้าใจกันระหว่างพลเรือนและทหารให้ดียิ่งขึ้น รวมทั้งเป็นช่องทางให้กองทัพเผยแพร่บทบาทหน้าที่ทางทหารที่ถูกต้องต่อทัศนคติของปัญญาชนที่กำลังศึกษาในมหาวิทยาลัย ทั้งของรัฐและเอกชน โดยเริ่มเปิดการศึกษาครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช 2526 มีเนื้อหาหลัก 3 เรื่อง คือ ความมั่นคงแห่งชาติ พื้นฐานทางทหาร และวิวัฒนาการทางทหาร ต่อมาในปีพุทธศักราช 2534 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กรุณาให้เปิดการสอนวิชาการพัฒนาความมั่นคงแห่งชาติเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวิชา ซึ่งมีเนื้อหาในเรื่องความรู้ทั่วไปทางทหาร ความมั่นคงแห่งชาติ ยุทธศาสตร์ชาติ และความร่วมมือในการประสานการปฏิบัติระหว่างพลเรือนและทหาร จากอดีตจนถึงปัจจุบัน มีนิสิตนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วจำนวน 20,000 คนเศษ ปัจจุบันมีสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ เป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลักในการจัดการเรียนการสอนได้แก่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา และสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง นอกจากนั้นแล้ว สถาบันวิชาการป้องกันประเทศยังมีแผนที่จะเปิดการสอนในมหาวิทยาลัยชั้นนำเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง การเรียนการสอนประกอบด้วย เนื้อหาทางวิชาการและการศึกษาดูงาน ซึ่งในภาคการศึกษาที่ผ่านมา สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ได้นำคณะอาจารย์และนิสิตนักศึกษาเดินทางไปศึกษาดูงานในพื้นที่ของกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ เยี่ยมชมการปฏิบัติงานของกองการเกษตรและสหกรณ์ สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ศึกษาดูงานอนุสรณ์สถานแห่งชาติ รวมทั้งรับชมการสาธิตการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ ณ หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ และศูนย์การทหารปืนใหญ่ ทั้งนี้สถาบันวิชาการป้องกันประเทศได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากหน่วยขึ้นตรงในสังกัด สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม กองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ ในการสนับสนุนผู้บรรยายที่มีคุณภาพ การศึกษาดูงาน การจัดกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งพื้นที่พักแรม ซึ่งผลการดำเนินงานที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น นอกจากจะสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง ในเรื่องการพัฒนาและส่งเสริมคนในทุกภาคส่วน ให้มีความเข้มแข็ง มีความพร้อม ตระหนักในเรื่องความมั่นคง การพัฒนาและส่งเสริมความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ การพัฒนาและผนึกพลังอำนาจแห่งชาติแล้วนั้น ยังทำให้นิสิตนักศึกษาได้รับประสบการณ์ตรงนอกเหนือจากการเรียนในห้องเรียน เป็นการแสดงภาพลักษณ์ที่ดีของกองทัพ สร้างความเข้าใจในภารกิจและการปฏิบัติงานของกองทัพได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น เมื่อนิสิตนักศึกษาได้สำเร็จการศึกษาไปแล้วนั้น ย่อมเป็นผู้นำในการสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของกองทัพอย่างยั่งยืนต่อไป